คุณเข้าใจฮะ
เออลดได้ประมาณ ห้าพันไอ
ใช่เลยว่ะซูม
มันไม่ได้หมดทั้งก้อน แต่เสื้อผ้าเนี่ยรูดไปดิพันกว่า แต้มค่ะแต้มค่ะ ทั้ง point เซ็นทรัลทั้ง point อะไรใช้หมด
ต้องลองเปลี่ยนเหล็ก เหล็กกลาง ซ้อมได้นะมันไปปล่อย อย่างน้อยขอให้หมดเก้าถาดด้วยกัน เอาตังค์หลังเก็บ เยอะ สวยเลย อ่าถูกต้อง
พี่กล้าผมกล้าเปิดตัวพี่นะพี่ คือพอ
จริงจริงตัวมันมันเปิดอยู่แล้วเปิดพร้อมกัน
โอเคเปิดพร้อมกัน
คือคือมันมาอย่างนี้ใช่ป่ะ ผมเจ๊จะทำอย่างนี้ไม่ได้เลยเพราะตรงนี้หลังเจ๊มันแอนมันจะกลายเป็นงานนี้
อ่าฮะ โอเค
ทีนี้ที่จะต้องทำคือจะต้องรู้สึกว่ามันมาพร้อมกัน
อืม
เหมือนเหมือนข้ามจากฝั่งนี้จากที่ตัวอยู่เนี้ย
อ่า
ข้ามมาอยู่ฝั่งเนี้ย
โอเค
มันต้องอย่างนี้ มากกว่าที่จะแยกสะโพกลงมา ขึ้นไปด้วยกันเลย อ่ะถูกต้องใช่
ข้ามมันนี้เลยใช่ไหม
ข้ามไปนี้เลยใช่
นี่เลย
อันนี้งานที่สองนะ แต่งานแรกต้องไม้ต้องได้ก่อน เห็นไหมมันจะ cover ลูกได้ไหม ลูกต้องไปเปิด เรื่องอะไรถูกป่ะ
มันเหมือนมันงานมันจบที่สวิงไงพี่
ถูกต้อง
มันไม่ต้องไป
มันจบด้วยการออกแรงอ่ะ
compensate
ลองเปิด แต่ feeling ดี
ส่งไปไงพี่ป้อมลูกเนี่ย
สวยจัด
ฮะ <laughs> กำลัง work อะไรอยู่กับโปรโปรซูมครับตอนนี้ เฮ้ย นี่แย่งซีนนี่ว่ะ ไอเสานี่เอาไว้ทำอะไรครับพี่ป้อมตรง
plane ห้ามแบน
อ๋อ plane ห้ามแบน
ห้ามให้ห้ามให้หัวไม้แบนเข้าไปข้างใน
อ๋อครับ
ต้องการความชันแล้วก็การหมุนตัวผ่านลูกสังเกตมีถาดอยู่ข้างหน้า
กัน อืม
ก็คือดันถาดฝึกดันถาดอยู่ อ่าทรงเริ่มมีแล้ว
ทรงก๊อปอะฮะ
ทรงกอล์ฟนี่แหละครับ
อ่า
โอ้ไม่เล่นเลย
ที่สูงเข้าลูกมันเริ่มเต็มถูกป่ะ
ผมชอบตอนที่ว่ามันมันมาอย่างนี้ได้มันไม่
เออ
มันไม่มันไม่ไปอย่างเงี้ย
ใช่ หนึ่งสองสามอะไรเออถูกต้อง แรงปึ๊บ อ่าเยี่ยม ทีนึง เหนื่อยกว่าก้าวถาดก็เนี่ยแหละ การถาดเนี่ย ปึ๊บเออเฮ้ยมาเว้ยเริ่มมีอนาคตแล้ว มาขึ้นมาครับ ครับ ไม่ครับ ครับ ได้ครับได้ ครับ ครับครับ สิบเก้ากับยี่สิบเอ็ดครับ ครับ ต่อไปเริ่มเป็น home theater แล้ว บางไปนิดนึง
ตอนโควิดได้ปีกว่าแล้วนะ
เอาเหรอ
จะรอดได้อยู่ป่านั้น
ได้ครับ ได้ครับ
ว่า
สวยจัดเซ็ตเฮ้ยซูมมาตี
อ่า
อีกนิดนึง อันนี้คือเอว
สตาร์ทดีเลย
อืมวันนี้ดีกว่าเรากลับมาแล้ว มาว่ะพรุ่งนี้ เข้าเลขห้าแล้วซูม อ่ะเข้าเลขศูนย์เท่านี้
เออไว้ไม้มันมาอย่างนี้มันก็ต้องลงได้ ถ้ามันอย่างนี้ปุ๊บก็
เห็นไหมกราวิตี้มันดึงอยู่แล้ว
ครับ ไม่ได้เรียก shallow นะพี่อย่างเงี้ย แล้ว shallow มันคืออะไร
ใช้ระบบการเปิดตัว
อ๋อแบบอย่างนี้แล้วเปิดอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ของเจ๊อะมันแบนเพราะว่ามือมันมือมันพลิก
อ่า
มือมันโลแขนมันโลมันต่างกันไง อ่าถูกต้อง ห้ามให้ไม้เลไปข้างหลังเด็ดขาด ถูกพยายามให้ไหลขวาไปอ่า
ครับ
ให้ไหลขวาไปข้างหน้าแล้วก็หลังหลังมือห้ามตวัดนะครับหลังมือให้พับขึ้น
ไม่รู้
ห้าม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 อ่าอันนี้คือถูก คือถ้าหลังหลังมือซ้ายพับขึ้นฟ้ามันการันตีว่าไหล่ขวามันหมุนต่อได้อ่าถูกต้องใช่ ถูกต้องเลย พี่ไม่ต้องการให้มือมันครอสกันอะตอน follow through อะพี่ต้องการให้มือซ้ายมันพับขึ้นฟ้าเลย อ่า เห็นไหม สวยจัดครับลูกนี้ เข้าเล็งป้าละห้าสิบเข้าเล็งห้าอีกแล้ว
เรื่อง
มันต้องมีแนวทางเนอะใช่ไหม
ครับพี่
อย่างน้อยเรื่องแรกก่อนเลยที่ทำวันนี้ก็คือไม้ไม้ต้องไม่เลไปข้างหลังเด็ดขาด
อ่าถ้าถ้า
การที่ไม้จะไม่เลข้างหลังคือแขนซ้ายห้ามหมุน
ถ้าเลคือมันจะเป็นแบบนี้
อันนี้คือเลใช่ถูก
อ่า จะเห็นว่า swing fault ผมจะ บางทีมันจะมีมาอย่างนี้พอไม้มันมาอย่างนี้มันเลย
มาจากข้างหลังใช่
มันเลยกลับมาด้านหน้าไม่ได้
ถูกต้อง ไม่ได้
ทีนี้เราก็ fix ว่าให้มันเป็น drill ว่าให้มันไม้มันชี้ไปทางนี้
ให้มันอ่าถูกต้อง เหมือน cross แต่จริงๆไม่ cross นะ
อ่าจะได้ลงมาทางนี้
feeling
ครับ
เป็นแค่ feeling เฉยๆ แล้วก็อย่าลืมพับพับหลังมือซ้ายพี่ด้วยตอน follow through เวลามาซ้อมอะครับ
โอเค
พยายามอย่ามี swing thought หลายอย่าง มีแค่อย่างสองอย่างพอวันหนึ่งห้ามเกินสองอย่าง โอเค ขึ้นไม้ cross นะครับ follow through หลังมือซ้ายพับ เห็นไหมเข้าเป้าหมดเลย อืม สวยจัดตรงนี้ เสียงก็มาแล้ว divot ก็ดีขึ้น
แล้วถ้าจะให้ลูกมันต่ำอ่ะพี่สมมุติว่าทวนลม
ก็ต้องให้หน้าอกมัน cover ลูกนานกว่านี้นิดนึง ถูก
จริงๆจริงๆก็วิธีเดิมแหละ
ใช่
เพราะว่า
เติมนิดหน่อย
ของเดิมมัน มันไม้มันใต้มันเลยคุมบอลไม่ได้
พร้อมหงาย
อ่าแต่ถ้าอย่างนี้ปุ๊บมันน่าจะ น่าจะโอเค
โอเค ไม้ไม้
ลองต่ำลูกเล่นลูกต่ำหน่อยได้ไหม
อ่ะลองดูครับ ไม้ต้องไม่เลเลยนะ ถ้าลูกต่ำอ่ะ ดีมาก เนี่ย control shot ได้ละ
เออเนี่ย cover ลูกได้เลยอ่ะ คือมันเหมือนแบบว่า หน้าไม้มันไม่ได้ไม้ก้านไม้มันไม่ได้จากจากลูกจาก plane ไปไง
ถูกต้อง
ไม่งั้นมันจะแบบ
ใช่ แบนเสร็จแล้วก็ตวัด อ่า ต้อง เพราะธรรมชาติ เวลาไม้มันโดน gravity ดึงอะแล้วมาจากข้างหลังอะมันจะมาข้างหน้าได้ มันต้องตวัด ตวัดหนักเลยไง
อ๋อคือถ้าไม้มันมาอย่างนี้ปุ๊บ
ถูกต้อง
มันจะ
เนี่ย
เราก็จะต้อง compensate กลับมาทางนี้
เนี่ยอ่ะจะลองทำท่าใหม่ดิ อ่ะลองลองตอบมา อ่ะจะลองดู สมมติว่านี่คือ gravity ใช่ป่ะ เวลา gravity มันดึงมันดึงอย่างนี้นั้นไม้ก็เลยลงมาอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็ต้องตวัด
ถูกไหม ใช่ถ้าถ้าเจ็ตขึ้นแล้วมันไม้มันอ่ะสมมติขึ้น feeling ให้มันเหมือน cross นิดนึงอ่ะนั่ง อ่ะถูกต้องอ่ะ drop downswing ลงมา เปิดตัวลงมา อยู่นี่ใช่ไหมอันนี้พี่ drop ลงมานะ เนี่ย
อืม
gravity มันดึงคนละมุมมาแล้ว
ครับ
มันก็เลย cover ลูกต่างกันเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปต้องไปเพิ่มเรื่องใหม่ว่ะพี่ สมมุติว่าถ้า
Saramonic ไง
เออ สมมุติว่าถ้าถ่ายพี่มีใช่ปะ
มี
แล้วพี่เชื่อมกับโทรศัพท์หรือเชื่อมกับกล้องอะไร
โทรศัพท์
ที่มันเสียบใช่ไหม
จบเลย
แล้วพี่มีตัวนี้สองตัวปะ
สองตัว
โอ้สบายเลย
มี receiver หนึ่งตัวก็พี่หนึ่งคนเจ็ดหนึ่งคนก็ได้
เออ
นี่เสียงนี้มาแล้ว เสียงลูกนะไม่ใช่เสียงโลก
อ๋อ
เฮ้ยคนข้างหลังก็แอบตีดีอยู่นะเนี่ย สวยจัด มาฝึกต่อ
หาเพื่อนรัก
ฝึก ฝึกไปด้วย workout ไปด้วย ออกแรงปุ๊บดันปุ๊บเออถูกต้อง ต้องต้อง ออกแรงปุ๊บดันออกมาปุ๊บอ่าถูกต้อง ออกแรงดันไม่ได้ หนึ่ง สองถ่ายน้ำหนักด้วยดันด้วยเออเห็นนะไกลขึ้นละ มันต้องมีจังหวะถ่ายน้ำหนักด้วยดันด้วย ใช่ป่ะ มันต้องเข้าพร้อมกันให้ได้ ยืนสวยมากซูม ดันถาดนะ ไม่เป็นไร
ตีพื้น
อันนี้โลกก่อนนะ
แต่เมื่อกี้ขึ้นดี
ใช่ อ่ะเสียงดี เสียงดีเลยซูม เนี่ยคือพร้อมกัน
อ้อมอย่างเงี้ย
ต้อง ต้อง อ่าอันนี้คือถูกต้องเลย ถูกต้องเลยเป๊ะ หรือซูมอาจจะเอาไม้จิ้มพุงก็ได้ลองไม้จิ้มพุงดูดิแล้วก็เปิดแล้วลองหา feeling เปิด อ่าอันเนี้ยมันต้องเป็นอย่างนี้ ได้ได้ได้ลงมาอ่ะมันต้องอย่างนี้ใช่ มันถึงจะไปด้วยกันให้ได้เชื่อมอ่ะคนนั้นไม่เกี่ยว
เอา
ทำตามไปหมดเลย
<laughs> หรอ
โอ้คนละดีลเลยคุณ
เห็นเห็นเขาทำนะครับหลังกล้องเลยเอาบ้าง แม่
เป็นลำอยู่หลังกล้องนะ
ลำลำอยู่หลังกล้องครับ behind the screen
อ่า แล้วเจ๊สังเกตดิหลังมือซ้ายมันพับใช่ป่ะถ้าหมุนอย่างนั้นนะ
ใช่พี่
อืม
โอ้ลูกนี้ perfect
ไม่ได้เห็นลูกนี้มาประมาณสองปีครึ่งอะ
สองปี โคตรนาน
<laughs> ไม้ไม่เลนะเจ๊ ตั้งไม้ให้ได้ก่อน เยี่ยม
มันอยู่ที่ตรงนี้แหละวะพี่ผมว่านะ
งานแรกเลยต้องทำงานหลักให้ได้ก่อน
ถ้าอย่างนี้ปุ๊บ มันเหมือนทุกอย่างมันจะ
มันจะเข้าสล็อตเองเลยไง
ไม่ขัดไง
ใช่ คือต้องงานแรกให้ได้ก่อนอ่ะ จะอาจจะรู้สึกว่าขึ้นแล้วให้มันขนานกับไอ้เส้นเป้าก็ได้ไอ้เส้นนั้นน่ะไอ้ target line อ่ะ เนี่ยมันต้องอารมณ์นั้นอะ feeling นะ ได้เงี้ยสวยเลยเพราะของเก่าเจ็ตมาเลข้างหลังไง เห็นไหมมันเข้าลูกได้ถูกป่ะ ไม่เสีย
นี่อย่างลูกนี้ผมชอบนะพี่
อืม
คือคือมันเหมือนกับว่าไม้มัน มันเข้า ข้างหน้าอย่างเงี้ย
อ่ามันมาสล็อตนะ
อ่ามันไม่ต้องแบบไป
คือเราเราเป็นคนตีเราจะรู้เลยว่า gravity มันดึงจากข้างหลังหรือดึงจากข้างหน้าถูกป่ะถ้าดึงจากข้างหน้าปุ๊บมันก็จะเปิดไปทางซ้ายได้เลย
ครับ อ่าถ้ามาถ้ามาอย่างนี้ปุ๊บมันก็
มันก็ไปทางซ้ายได้ใช่ถูกต้อง มันต้องไปงั้นนะใช่ถูกต้อง อาจจะต้องลดความแรงลงมาก่อนแล้วหมุนให้ได้ก่อนนะซูม
เห็นลูกศิษย์ซ้อมแล้วคันไม้คันมือครับ
อ้าวได้ครับ
เอา
มันอยู่ในสายเลือดครับคุณเจษ
อ่า
คือเมื่อวานน่ะ ดีดี
อ๋อเมื่อวานเมื่อวานยังข้องใจอยู่นะ
ดีดีไปสามช็อต
อ๋อ
เล่นเป็นกีฬาแล้วครับตอนนี้นะไม่มีความเครียดในการตีแล้วสนุกครับมันก็เลยตีโอเค
วงตัวเองอยู่ว่าดีจัดดีจัดอยู่นะสวยจัดอยู่นะ อะไรกันครับเนี่ย ไม้ยาวก็เหมือนกันเลยนะเนี่ย
เหมือนกัน ไม้ยาวนี่ต้องโคตรคอร์สอะในความรู้สึกอะ
driver ก็เหมือนกัน
โหหนักเลยล่ะ เพราะยิ่งยาวมี tendency ที่ก้านไม้มันจะไปข้างหลังไงนึกออกปะ
อืม
คือเราไม่ต้องการให้ไม้ไปข้างหลัง อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อือหือ
มาไหม
พื้น
<laughs> โอ้โหมาดิอย่างงี้
อ๋อต้องกล้า พอขึ้นเสร็จต้องกล้า
ใช่ เลนนิดนึงเวอร์เวอร์นี่ไงตอนขึ้น ไม้ยาวเห็นชัด สวยจัดซูม อ่าถูกต้อง cross เลยคิดถึงคำว่า cross เลย ไป cross ไม้ได้ cross ไม้ได้ cross ไม้ได้อันนี้คือดีมาก อันนี้คือดีมาก
ต้องฝืนก่อนเนาะ
อันนี้คือแบบพอดีเลยนะไม่ cross เลยนะ
อืม
อ่า สวยจัดลูกนี้
ความรู้สึกมันแบบ หืม
ความรู้สึกนี้โคตร cross เลยใช่
คอร์สมาก
พอดีเป๊ะ สวยแต่ยังไม่จัดเท่าไหร่ ธงขวาเป็นธงที่ต้องเจอเยอะสุดอะเจ๊
อืม
ใช่ไหมความจริงอะนะ
ใช่ครับ สามสิบ ยี่สิบเจ็ด สามสาม
หมด ดีหาพี่อิงได้ชาร์จหน่อย
ที่จริงไม่ต้องชิปเลยนะดูโปรเจกต์ชิปก็พอแล้ว
เออซึมซับนะ
ซึมซับ
ซึมซับซึมซับ
พี่แล้วชิปอย่างเงี้ยมันต้องมีเอท่านี้นะ
ถ้าจะทำได้ลูกมันจะพุ่งขึ้น
โอเค
ก็ก็มองว่าเป็น normal shot อะนึกออกปะ ซึ่งไม่เกี่ยวเทคนิคหลักของเราอะ
สาม สามให้สามสิบ
เข้าลูก
ยืนดูเดียวพอละ
สามสิบ ยี่สิบเจ็ด
ดูแล้วขโมยมาใช้
สามสาม
อะไร หรือว่าศึกษา
ดูแล้วขโมยมาใช้
อื้อหือ
แรง
เห็นแล้วคัน
แต่มันเหมือนมุมนี้มันเข้าดีขึ้นนะพี่
ใช่
ทุกทีผมมันก็จะแบนไง
เจ๊คิดว่าเจ๊ทำเป็นคนเดียว
เจ๊คิดว่าเจ๊ทำเป็นคนเดียวเหรอลูกนี้เจ๊ดูเจ๊ดู ไม่ดูแล้ว
มาเลย
ไม่ใช่ชิปแข็งเลย
เจ๊ขอดูลูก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 หนึ่งได้ปะได้ครับ งอนแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเขาลูกทำเป็นเล่นไป
ต้องดึงต้องดึง
พอใจละ
ต้องดึงพอใจละ
พี่ผมชิปพุ่งขึ้นเลยอ่ะ
อ่ะดีหรือไม่ดีเนี่ย กลับเลยนี่
เอา
เห็นไหมลูกมี speed ขึ้นด้วยเจ๊
ได้พี่
ดีเลยก็ซ้อมเหลี่ยมนี้ไปเลย
ซ้อมเหลี่ยมเนี้ยนะ
เออจะเพิ่งนะขอขออนุญาตจะได้ผมจะ ดีนะ เออขึ้นแล้วฉากฉากขึ้นไปเลยนะขึ้นฉากเออนั่นแหละถูกต้อง มามาซูม ปื๊ดมาฉากอ่าถูกต้องเลยเจ๊ถูกต้อง เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ
ทำไมต้องเสียง
วิญญาณแคมปิ้งเนี่ย
ต่างกันเลยพี่
เหมือนเหมือนเหมือนป๊อปปองกูลอะโอ๊ต
ไอโอ๊ตเหรอ โอ๊ตดิ
โอ๊ตกับป๊อปไม่รู้
เอ้ยป๊อปป๊อปป๊อป
เออป๊อป
เจ้าเสียงดังอ่ะ
เออ
เฮ้ยมาเลยว่ะ
เฮ้ย ต้องถอยหลังเลยเหรอ
มาเลยว่ะ
มาไหมมาไหม
เออเฮ้ยมัน
คือจะต้องรู้สึกว่าลากพอลากไม้มาปุ๊บแล้วฉากขึ้นจากพื้นไปเลยอ่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวมันจะพอดีข้างบน คิดว่าเป็นมุมฉากอ่ะ เอาลูกอยู่ได้ยังไงเหลี่ยมนั้นนะโปรเจกต์
อย่าไปยอม
นี่ ไม่ถึงแล้ว
ตัวมันคัดอ่ะ
เออพี่แล้วเวลาชิปลูกพวกเนี้ย เวลาเวลาจะ ลง speed ให้มันเด็ดขาดอ่ะมันต้องแบบว่า
เปิดตัวเลย
ต้องเป็นเปิดตัวนะ
มืออยู่เฉยๆ
โอเค
เพราะยิ่งการที่เราใช้มือมันทำให้ไม้มันสวิงเร็วกว่าไงตัวมันหยุดมันก็ไม่มีพลังแล้ว
โอเค
เปิดตัวแบบ aggressive ไปทางซ้ายเลยอ่ะ เห็นไหม ลูกมันก็ทำงานออกมาแล้ว หยุดเลยดูดิ
โอเคแล้วก็ ไม่อ่ะ
คือพี่ไม่อยากใช้คำว่าหมุนตัวหมุนตัวมันหมุน
ครับ
บางทีมันไม่เปิดอะนึกออกปะแต่ถ้าเปิดตัวมันได้หมุนอัตโนมัติไง
ครับ
เฮ้ยก็ยังได้อยู่ แค่บางเฉย
นะเอาใหม่ กล้า
ต้องกล้าเปิดแบบ aggressive เลยอะเปิดไปทางซ้ายเลยอะอ่าถูกต้อง
แล้วมือเฉย
แล้วหลังมือ เขาเรียกว่าอะไรอะพับหลังมือซ้ายได้เหมือน full swing เลย ไปหนึ่งเปิดพับอ่าถูกต้องเห็นนะ ลูกมันก็อย่างนี้ละ มี spin ละ
ๆทีนี้ก็ต้อง อาจจะต้องทอนน้ำหนักหน่อยเพราะว่ามันล้มโดน
ใช่มันเริ่มบอลบอลมันเริ่มเร็วขึ้น
โดนดี
มันโด่งๆเนี่ย
กลายเป็นว่ามันต้องจดเปิดเล่นนะ
อืม
หรือว่าต้องหักข้อ
ลองดูนะ
ผมไม่ถนัดชอบ
ไม่ต้องลอง
ชอบ
จะเปิดแทนดีกว่า เปิดแทนแล้วก็เปิดตัวพร้อมกัน พร้อมๆ อ่าได้ นะแค่หยอดได้ละ
ตาม
เออ เออแล้วเปิดตัวตรงนี้ เปิดตัวพร้อมกันเอาไม้ปิดที่ หยอด ตาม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 
ตัวตัวตัว
กระจอก เจ็บชิปรถตัวเองกระจอก เปิดอะ
เปิดไปอย่างเงี้ยไป
ไม่กล้าหมุนตัวพี่
ใช่
พอทีนี้แม่งไม่กล้าหมุนตัวเฉยเลย
ต้องหมุนกลับมา ตัวต้อง ไหลไหลเข้าไหลเข้าไหล
เพราะทุกทีผมอาจจะแขนมือเยอะไง
อ่าถูกต้อง
อะ
สู้กับมัน อ่าถูกเป๊ะ
อืม ต้อง มือแขนไปพร้อมกันเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มือซ้ายเอามือซ้ายไม่ต้องมือซ้ายไม่ต้องมือซ้าย เอาตัวนี้ ลงมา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  ลงมา full swing ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะเจ๊ มันถึงจะตัวถึงจะหมุนได้
อ๋อถ้าไปอย่างนี้มันก็
ตัวก็หยุดไง ถ้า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 เจ็ตเหวี่ยงมาอย่างนี้ปุ๊บตัวไม่ต้องหมุนแล้วไม้ไม่ไปแล้ว
อ่า ครับ
ไม้ไม่ตอบไปแล้วแต่ถ้าเจ็ตมาอย่างนี้
อืม
หน้าอกมันหักได้เออนะ ต่างจริงๆบริบทแค่มือเป็นอย่างเงี้ย ตัวก็หมุนได้แล้ว
อือฮะ
เออเห็นไหมแค่นี้เองแค่เหมือนเรา ตักมือขึ้นนะ เป๊ะ ตักมือซ้ายขึ้นเห็นไหมมันก็หมุนตัวได้แล้ว เพราะมือเราอ่ะมันผิดรูปไงตัวเราต้องหยุด
ครับ เอามันไปใช่
compensate ไง ไม่ได้ไม่ได้ อ่า
มามาไว้มาไว้
มันเหมือนเล่นปิงปองแบ็คแฮนด์มือซ้ายแล้วตัด
ปิงปอง
แบ็คแฮนด์มือซ้าย
ซ้าย แบ็คแฮนด์
ตัด
ตัด
ตัดอย่างนี้ตัดอย่างนี้ อ่าอารมณ์นั้น อ่าถูกต้องเลยเป๊ะ
เห็นไหม
เห็นปะตัวมันหมุนได้แล้ว อ่าแบ็คแฮนด์มือซ้ายปึ๊บตัดไปอ่า
โอ้ย
เกือบดีละ ไม่มีอะไรให้
เฮ้ยตกน้ำ
อันนี้เป็นวิธีการที่ผิดนะครับ
<laughs> อย่างเดียว
อย่าสะบัดนะ
อืม
เปิดนะ เห็นนะแต่ก็ใช้วิธีนี้
ก็มุมไม้มันไม่มี
เปอร์เซ็นต์สูงใช่ต้องเปอร์เซ็นต์สูงเนี่ย ใช่ว่าเวลาพวกสเปนอ่ะสนามแม่งใช้ไงนึกออกป่ะถ้าบ้านแถวบ้านอ่ะ แม่งก็ใช้ข้อมือไม่ได้ไงแม่งก็จึ๊กหมดอ่ะ จึ๊กเหรอเปล่า ใช่ไม้เนี่ย ที่ว่าที่นั่งคิวกันนะ พอพอพอ
แล้ว
ในชีวิตเลยนะอ่า ติดด้วยเอาเลยนะ
ร้องร้องเลยให้ผมร้องเลยฮะ
เอาแบบ ใจกว้าง
เฮ้ยโดนหน้าดิ
หนักไปหน่อย ปัง ซ้อมได้ซ้อมชิปเสร็จแล้วก็ ทานข้าวนะครับ เที่ยงแล้วก็มาซ้อมพัตต์กันต่อ แบบฝึกที่ให้ซ้อมก็คือพัตต์ระยะ ประมาณ สิบแปด ฟุตนะครับ ถึง ยี่สิบสี่ ฟุต ซึ่งก็เป็น birdie zone ของโปรเจกต์ก็เลยต้องฝึกกันที่ระยะนี้เยอะกันหน่อยนะครับ ไหวไหมครับโปรเจกต์ครับ
โอเคครับ
ไหวไหม
อากาศเนี่ยไม่ไหวแล้ว
วันคุณภาพนะวันนี้นะ
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ ในเมืองน่าจะไม่รอดนะครับ
อืม
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสนามกอล์ฟวินเทจนะครับ
ครับผม
ที่บางบ่อเป็นสนามที่สวยเลย
ใช่
สถานที่ซ้อมดีมาก
ใช่ครับ อืม
เสียดายวันนี้ไม่ได้มีโอกาสออกรอบนะ เดี๋ยววันหลังเรามารีวิวกันหน่อย
ครับผม ครับผม ก็ขอบคุณสนามมาณที่นี้ด้วยครับ
ครับ
ครับผม